สวัสดีค่ะเด็กๆ ใน2คลิปที่แล้วนะคะ เป็นการเคลื่อนไหวในหน่วยของกลางวันและกลางคืนนะคะ ส่วนในคลิปนี้เป็นการเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกลางวันและกลางคืน เด็กๆทราบไหมคะ ความหมายของกลางวันคืออะไร กลางวันก็หมายถึงนะคะ ในช่วงเวลาที่มีความสว่างนะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ กลางวันก็จะมีพระอาทิตย์นะคะ กลางคืนนี่กลางคืนนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาของความมืดนะคะ ความมืดและมีพระจันทร์ในเวลากลางคืนนะคะ กิจวัตรของในช่วงเวลากลางวันและกลางคืนต่างกันนะคะ กลางวันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องออกไปทำงาน ไปทำมาหาเงินนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ออกไปทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูจุนเจือครอบครัว เลี้ยงดูลูกนะคะ ส่วนลูกๆก็จะมีหน้าที่ที่จะต้องไปโรงเรียน ไปศึกษาเล่าเรียนนะคะ ส่วนในเวลากลางคืนนะคะ ก็จะต่างกัน คือเวลากลางคืนก็จะเป็นเวลาที่พักผ่อน เมื่อเหนื่อยจากการทำงานในตอนกลางวันทำกิจวัตรประจำวันต่างๆแล้ว กลางคืนก็จะเป็นเวลาที่จะพักผ่อนนะคะ พักผ่อนนอนหลับนะคะ อาบน้ำแต่งตัวรับประทานอาหารเย็นทำการบ้านนะคะ ดูทีวีนะคะ แล้วก็อาบน้ำแปรงฟันเตรียมตัวเข้านอนพักผ่อนร่างกายนะคะ การปฏิบัติตนในเวลากลางวันนะคะทำอย่างไรเด็กๆทราบไหมคะ ไม่ออกไปตากแดดนะคะการปฏิบัติตนในเวลากลางวันนะคะ เมื่อเรามาทำกิจวัตรประจำวันก็คือมาโรงเรียนเด็กๆมาโรงเรียนคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานหาเงิน สิ่งที่สำคัญคือ การปฏิบัติตนในเวลากลางวันคือไม่สมควรตากแดดนะคะ อย่าไปตากแดดไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้ ไม่สบายได้นะคะ อันนี้นะคะการปฏิบัติตนในเวลากลางวันนะคะ การปฏิบัติตนในเวลากลางคืนนะคะ กลางคืนอากาศมันก็จะเย็นๆใช่ไหมคะ อากาศจะเย็นหน่อย ถ้าเย็นเด็กๆก็ต้องสมควรห่มผ้า ยิ่งช่วงนี้เป็นฤดูหนาวกลางคืนก็จะหนาวนะคะ เด็กๆต้องห่มผ้านอนนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวความเย็นเข้าสู่ปอด ปอดชื้นไม่สบายเป็นไข้ไม่สบายได้ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงโรคระบาดด้วยนะคะ ของโรคโควิด -19 นะคะ เด็กๆต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่ปล่อยให้ร่างกายหนาวเพราะจะทำให้เป็นหวัดได้นะคะ และที่สำคัญไม่สมควรออกไปเล่นนอกบ้านนะคะ ไม่สมควรออกไปเล่นบริเวณยิ่งบนเป็นบริเวณใต้ต้นไม้นะคะ ไม่ต้องออกไปนั่งใต้ต้นไม้เลยนะคะ เพราะว่า กลางวันนะคะกลางวัน ต้นไม้จะคายก๊าซออกซิเจน ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แต่กลางคืนต้นไม้จะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้ เด็กๆไม่สมควรออกนอกบ้าน หรือไปนั่งในใต้ต้นไม้ในเวลากลางคืนนะคะ และที่สำคัญนะคะกลางคืนเนี่ยอาจจะมีสัตว์ร้ายขึ้นไปบนต้นไม้ เราไม่สมควรออกไปนั่งเพราะเราไม่เห็นนะคะ อันนี้เป็นการปฏิบัติตนสำหรับกลางวันและกลางคืนนะคะ เอาละค่ะเด็กๆนะคะ สิ่งที่คุณครูบอกทุกครั้งหลังคลิปคือ ไม่ว่าจะออกไปไหนนะคะสวมแมสค่ะนะคะ และหมั่นล้างมือนะคะ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกนอกบ้านนะคะ อยู่กับบ้านอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ไม่ต้องออกไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โรคระบาดก็ยังมีอยู่นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ